เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้ไปควรตั้งใจฟังธรรมะ วันนี้จะพูดถึง ประวัติการสร้างสำนัก ปฏิบัติธรรมศิริธรรมถ้ำชี และสำนัก ปฏิบัติธรรมศิริธรรมนายาง ว่าความเป็นมานั้นเป็นอย่างไร อาตมาได้มาอยู่ที่สำนัก ถ้ำชี ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนนั้นก็มากับพระหกองค์ด้วยกัน แต่ตอนนี้ก็ ไปกันหมดแล้วเหลือแต่พระรุ่นใหม่ ตอนนั้นก็มาอยู่ถ้ำไม่มีอะไรเลย นะฮะ เป็นถ้ำเป็นป่าเป็นเขา ก็ได้แม่ชีอำนวยเพชรศิริ ก็มาเป็นผู้ดูแลสำนัก ในการก่อสร้าง คือการก่อสร้างสำนักนี่เป็นงานใหญ่ อาตมาก็เลยให้แม่ชีอำนวยมาช่วยดูแล เกี่ยวกับการสร้างวัด คือพระจะไปทำทุกอย่างนั้นก็ไม่ได้ การสร้างวัดก็เป็นหน้าที่ของฆราวาสเขา การปฏิบัติธรรมหรือบำเพ็ญธรรมเป็นหน้าที่ของพระ หน้าที่ของพระเราก็คือรักษาศีลเจริญภาวนา ปฏิบัติให้หมดกิเลสที่เรียกว่าบรรพชาก็เพื่อดับทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายนั่นเองนะ เมื่อเรารู้หน้าที่ของเรา เราก็จะต้องปฏิบัติอยู่เรื่อยไป จนฝ่าจะหมดกิเลส ส่วนการก่อสร้างเนี่ยนะ แม่ชีอำนวยก็สร้างอย่างกุฏ ต่างๆที่ท่านทั้งหลายมองเห็นอยู่ นะ อย่าง ศาลานี่ก็ เวลานี้ก็ คงจะหลายล้านเป็นสิบสิบล้านก็ได้ศาลาปฏิบัติธรรมสิริธรรมถ้ำชีเนี่ย ศาลาสิริธรรมานุภาพหลังนี้ที่อาตมากำลังพูดอยู่ แล้วสมัยก่อนอะไรมันถูกเนี่ยปูนลูกหนึ่งก็สามสิบกว่าบาท เดี๋ยวนี้ลูกก็ร้อยกว่า นะขึ้นมาเยอะ การก่อสร้างก็ลำบาก ต้องทำชักลอกขึ้นมา การก่อสร้างนี่ก็เป็นไปเรื่อยมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เต็มไปหมด ไม่มีที่จะสร้างแล้วก็เลยหยุด พระมาอยู่ใหม่ก็สบายขึ้นนะ ไม่ต้องทำอะไร มีหน้าที่ปฏิบัติอย่างเดียว ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติก็จะพ้นทุกข์ได้ คือหน้าที่ของเราก็ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ตลอดเวลา นั่งก็ให้รู้กายรู้จิต เดินยืนนอนก็ให้มีสติ นะประคองใจของตนอยู่เสมอ จนจิตของเราตั้งมั่นเป็นสมาธิ เกิดปัญญาเห็นแจ้ง สามารถดับกิเลสดับทุกข์ได้เนี่ย ก็น่าควรจะพอใจ และเราก็ปฏิบัติต่อไปนะ ทีนี้ต่อมาคือต้องการจะสร้างสำนักใหม่ขึ้น ก็มีคุณโยมศรีสุวรรณธนประเสริฐกุล กับโยมสมพงษ์ ทั้งสองคนนี่เขามีศรัทธา ได้ถวายที่ดิน สี่ไร่กว่านะเกือบห้าไร่นะ ที่ท่านทั้งหลายเห็นภาพกุฏภาพอะไรกันสร้างอยู่นี้ แล้วก็ซื้อเพิ่มเติมอีก ห้าไร่ ก็รวมทั้งหมดเก้าไร่กว่าเกือบสิบไร่นะ ตอนนี้ก็กำลังสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ ได้มาถึงชั้นสองเทมาชั้นสองเนี่ยก็ยัง เหลือ การก่อสร้างอีกเยอะ ท่านทั้งหลายที่มีเงินเหลือใช้เหลือกินก็ ควรบริจาค จะได้ เป็นที่บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรม ศาลานั้นให้ประโยชน์มากนะ นะเพราะว่า จะอาศัยเป็นที่ปฏิบัติก็ได้เป็นที่ นะฟังธรรมก็ได้ฉันอาหารก็ได้เรียกว่าสารพัดประโยชน์ในการสร้างศาลา ท่านทั้งหลายสร้างแล้ว ก็จะได้บุญเป็นมากทีเดียวนะที่พระเจ้าตรัสว่า วิหารทานังสังคสะอคังพุทเทหิวันนิตัง การสร้างวิหารถวายพระสงฆ์พุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าเป็นทานชั้นเลิศ นะ พระวิหารป้องกันฝนฟ้าลมแดดสัตว์เสือคลาน พระได้นั่งเพ่งฌานเพ่งสมาธิ ทำให้เกิดบุญเกิดกุศลแก่ญาติโยมเป็นมาก อย่างที่ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสมัยใดภิกษุ นั่งเข้าสมาธิในกุฏิวิหารหรือศาลาของท่านผู้ใด บุญประดุจดังสายน้ำก็จะไหลหลั่งไหลไปหาเจ้าของเขา คือเมื่อเราสร้างแล้วมีพระปฏิบัตินะก็เกิดบุญตรงนี้คือมีพระใช้สอยพระปฏิบัติ แต่ถ้าสร้างแล้วไม่มีใครปฏิบัติหรือไม่มีพระใช้สอยบุญกุศลก็เกิดน้อย นะนั้นที่พระเจ้าตรัสว่าได้บุญมากก็หมายถึงมีพระมานั่งวิปัสสนาบ้าง มานะทำกิจใช้สอยอะไรต่างๆเหล่านี้ บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมายเห็นไหม เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ควร บริจาค สร้างศาลานะถ้าเราเหลือกินเหลือใช้ เพราะเราเกิดมาไม่เกินร้อยปีนะเราก็ต้องจากโลกนี้ไป นะ เราไปมาตัวเปล่าเราก็ไปตัวเปล่าไม่มีอะไรเป็นของเรานอกจากบุญที่เราทำเนี่ยที่ทรงตรัสว่า ปุญญานิประโลกัสมิงปฏิฏฐาหนติปานินาง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้าถ้าเราตายจากโลกนี้ไป ถ้าเรามีบุญกุศลบุญกุศลก็ส่งผลให้เราไปเกิดในที่ดี ในที่มีความสุขนะ คนมีบุญเนี่ย ตายไม่ทรมานหลุดหลับแล้วตื่นขึ้น นะ ก็เหมือนไม่ตายเนี่ยคือคนคนมีบุญเรียกว่าคนไม่ประมาทคนไม่ประมาทก็คือคนที่ไม่ตายนะที่ทรงตรัสว่า อัปปมาโทอมตังปะทังความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย นะ คือ เราคิดแต่เรื่องให้ทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่เรื่อยๆอย่างนี้เรียกว่าไม่ประมาทส่วนบุคคลที่เกิดมาแล้ว ไม่ทำอะไรเลยนั่นเรียกว่าเป็นคนประมาทจึงได้ตรัสว่าปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางแห่งความตาย เยปมัตตายถามตาผู้ประมาทก็เหมือนคนตายแล้วนะคือตายจากความสุขนะนะตายจากมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติคนเหล่านั้นไม่เคยคิดที่จะให้ทานไม่เคยคิดจะรักษาศีลไม่เคยคิดว่าเจริญภาวนานั่นเรียกว่าตายจากความดีเนี่ยเล่นสนุกสนานไปวันวันหนึ่งกินนอนเสพกามทำงานอาชีพไปวันหนึ่งไม่เคยสร้างกุศลใส่ตนเลยเนี่ยเรียกว่าตายแล้วตายจากความสุขทางธรรมะตายจากมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติส่วนคนที่ไม่ประมาทรู้จักให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเขาไม่ตายตายก็เหมือนเป็นอยู่พระอาจารย์ว่าคนที่ไม่ประมาทเนี่ยก็เหมือนคนเป็นอยู่นั่นเองนะเพราะใจเขาไม่ได้ตายไปจากความดี ใจเขาไม่ได้ตายไปจากความสุขส่วนบุคคล ที่เกิดมาแล้วไม่ได้สร้างบุญกุศลใส่ตนเลยเนี่ยเรียกว่าตายแล้วเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ควร นะหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่อย่างสม่ำเสมอ ผลของทานก็ทำให้เรามีโภคทรัพย์ผลของศีลทำให้เกิดในสวรรค์ผลของภาวนาก็ให้ได้นิพพานนั่นเองนะถ้าเราทำครบทั้งสามทานศีลภาวนาอย่างศาลาที่ท่านเห็นเนี่ยที่อาตมากำลังพูดอยู่เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะ ทั้งศาลาที่ถ้ำชีศาลาที่ธรรมานุภาพแล้วก็ ศาลาที่วัดนายางก็กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะ ยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณมากนะ ก็เกือบยี่สิบล้านมั้งงบประมาณที่จะสร้างศาลาเห็นไหม คือศรัทธาต้องมีปัญญาถึงจะเกิดบุญ คือก่อนเราจะทำเราก็ใคร่ครวญว่าศาลานี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้าง อ๋อสร้างไปแล้วก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง เช่นผู้ปฏิบัตินะได้เป็นที่พระปฏิบัติของผู้มีศรัทธา นะได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม และพระก็ได้แสดงธรรมได้ที่นั่งฉันอาหาร แล้วก็ที่พักผ่อน สารพัดประโยชน์นั่นเองนะจึงได้บุญมากถ้าเทียบกันระหว่าง ศาลากับโบสถ์แล้วเนี่ยรู้สึกว่าศาลาจะได้ประโยชน์มากกว่าพูดถึงประโยชน์นะโบสถ์นั้นก็ใช้เป็นที่กำเนิดของพระที่เกิดของพระท่านเอง หรือลงอุโบสถนะเฉพาะวันพระสิบสี่ สิบห้าค่ำประโยชน์ก็ ยังไม่มากเท่ากับศาลาใช่ไหม เนี่ยศาลาที่ท่านเห็นที่อาตมานั่งพูดอยู่เนี่ย นั่นก็มีประโยชน์มากมายนะ ศาลาที่ท่านเห็นเนี่ยมีประโยชน์เยอะ เนี่ยนะก็ควรเสียสละบริจาคทรัพย์ จะได้ เป็นบุญถาวรเนี่ยนี่บุญถาวรเนี่ยนานเป็นร้อยปีสร้างอย่างแข็งแรงเนี่ย นะทนทานเนี่ยเรียกบุญถาวร เรามาเมื่อใดก็พบเห็นทุกครั้งไปก็เกิดปิติตัวปิติตัวสุขคือตัวบุญ นะที่พระเจ้าแต่ว่า บุญเป็นชื่อของความสุขใจ เราได้ทำอะไรลงไปแล้วมันมีความสุขเช่นสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างศาลาสร้างโบสถ์แล้วเกิดความสุขใจนั่นนะบุญเพราะฉะนั้นคนที่เขาทำบุญอยู่บ่อยๆหรือไปเที่ยวทำที่โน่นที่นั่นที่นี่กับเราก็ทำแล้วมันอิ่มใจนะบุญคือความอิ่มใจบาปคือความหิวนะทำแล้วมันอิ่มใจเขาก็ขยันทำ เราไปไหนมันมีความสุขเราก็อยากไปบ่อยๆ ถ้าไปแล้วมันทุกข์มันก็ไม่อยากไปใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราไปไหนไม่เกิดบุญเกิดกุศลเกิดความสุขเนี่ยคนก็อยากไป เราให้เราเข้าใจว่าบุญนั่นคือความสุขใจบาปนั่นคือความทุกข์ใจนะเมื่อเราทำแล้วมันอิ่มใจสุขใจ เราก็ควรทำเรียกว่าเมื่อมันมีความสุขมันก็ได้สวรรค์ทั้งเป็นนี่แหละนะมีความสุขเนี่ยเป็นบุญเป็นสวรรค์ นะเมื่อเราจากโลกนี้ไปนะจะมีที่พึ่งต่อไปในโลกหน้าอีกนะที่ทรงตรัสว่าปุญญานิประโลกัสมิงปฏิฐาหนติปานินางบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า นะเมื่อวาสนาบารมีของเราแก่กล้าบุญก็อุดหนุนให้ถึงพระนิพพานได้นะ ธรรมภาพก็ได้บรรยายมานะนานพอสมควร ก็ก่อนที่จะยุติลงไปก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะจงปกปักคุ้มครองรักษาทุกท่านทั้งหลายให้ปราศจากโจรภัยอัคคีภัยทุกข์ภัยและวาตภัยอันหนึ่งขอความปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เหลือวิสัยเป็นไปโดยธรรมวินัยขอความปรารถนาสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จดังใจหวังทุกประการเทอญ